ครับผมก็สวัสดีครับเจอกับน้องปอยเนาะเจอกับน้องปอยวันนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ฟาร์มตั๊กแตนปาทังก้านะคะ
ฟาร์มตั๊กแตนปาตังค่าปาตังก้าโอ
ปาทัง้ก้าค่ะ
จีโมใช่ไหม
หือ
แล้ว ครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณพี่อะไรเอ่ย
อันนี้คืออะไรคะ
ชื่อมนูนครับผมชื่อจริง ชื่อเล่น
อันนี้เลี้ยงตั๊กแตนมาได้นานยังคะ
ครับผม 3 เดือนครับผม
อ๋อ3 เดือนนะคะ
ครับ
ส่วนอันนี้คืออะไรคะอันนี้
อันนี้เป็นการอบไข่ครับผม
อบไข่
อบไข่เพื่อจะรอให้เขาฟักเป็นตัว
อ๋อ
นะครับ
ระยะในการฟักเนี่ยต้องใช้เวลานานไหมคะประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ใช้เวลาตั้งแต่ขุดไข่เนี่ยประมาณ7 ถึง 15 วัน
เจ็ด 7 ถึง 15 วันถึงจะฟักออกมาเป็นตัว
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย
อ๋อถ้าขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ
ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับขออนุญาตสอบถามเนาะหน้าฝนเนี่ยจะใช้เวลานานไหม
หน้าฝน ก็ประมาณ10 ถึง 15 วัน
มันขึ้นอยู่กับเราอยู่ที่กลางแจ้งหรือว่าอยู่ที่ร่มหรือไม่
ก็ นั่นก็มีส่วนด้วยครับผม
บางทีเกษตรกรหลายๆท่านอาจจะเพาะระยะเวลาที่ออกไม่เท่ากันเนาะ
ใช่
บางคน อย่างผมเนี่ย15 วันเลยนะ
ใช่
ออกเพราะว่าผมเอาไว้ในที่ร่ม
อ๋อใช่ครับ
แต่อย่างของพี่เนี่ยอยู่กลางแจ้ง
ใช่
จะใช้เวลากี่วัน
ประมาณ5 ถึง 7 วัน
5 ถึง 7 วัน
ครับผม
อ๋อในกรณีหน้าฝนก็ได้เนาะขอให้มีแดดเนาะ
ได้ครับ ใช่ถูกต้องสำคัญมากเลยคือแดด
ขอให้มีแดด แล้วกร
ถ้าไม่มีแดดนี่ก็ลำบาก
ณีที่เราไปวางกลางแจ้งเนี่ยเขาไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ไม่มีครับผมคือของผมเนี่ยจะทำแบบนี้แล้วก็ใส่กระสอบนะฮะ
ช่วยอธิบายให้นานาเกษตรกรดูหน่อย
ได้ครับ คือ
ทำไมถึงต้องใช้กระสอบ
สอบเนี่ยกระสอบเนี่ยจะ
กระสอบ
รักษาอุณหภูมิ
อ๋อ
นะฮะรักษาอุณหภูมิคือ อุณหภูมิยังไงเขาก็จะอยู่อย่างนั้นแหละเพียงแต่เราคอยดูว่าหน้าดินเนี่ยไม่ให้แห้งเกินไป
หน้าดินไม่แห้งเกินไป
นะครับ ใช่ครับผมถ้ามันแห้งเกินไปอย่างเงี้ยเราก็ฉีดน้ำอีพ็อกซี่
อ๋อเพื่อ
สักหน่อยหนึ่ง ไม่ ให้แฉะ
ไม่ให้แฉะแต่ให้ความชื้นเนาะ
ให้ชุ่มเฉยๆใช่
เหมือนอบอ้าวอย่างนี้เหรอ
ถูกต้องครับก็ชอบอย่างนั้น
อืม
พอเราทำเสร็จปุ๊บนะฮะ
ถุงปุ๋ยก็ถุงปุ๋ยบ้านเราเลยเนาะง่ายๆเลย
มันคือได้ว่าหาง่ายๆครับหาง่ายๆเฉยๆเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เข้าไป
<laughs> ง่ายๆเลยเนาะ สามารถหาได้ แบบนี้นะครับ
ครับ ใส่เข้าไป ตอนนี้ผมฉีดน้ำไปข้างล่างอยู่แล้วมันก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่
ไปข้างล่าง
นะ ต้องมา
แล้วกี่วันเราจะได้ฉีดครั้งหนึ่งข้างใน
วันละครั้งก็ดีครับผมวันละครั้ง
วันละครั้ง
ครับผม
เราต้องกำหนดไหมว่าต้องเป็นเช้าหรือเย็นอะไรประมาณเนี้ย
ไม่จำเป็นครับเราแค่ดูว่าหน้าดินเนี่ยอย่าให้มันแห้งแค่นั้นก็พอ
อื ม
ถ้าหน้าดินแห้งหน้าดินข้างหน้ามันแห้งเราก็ฉีดสักนิดนึง สำคัญคืออย่าให้แห้ง แล้วก็ อย่าให้ร้อนจนเกินไป
อย่าให้แห้งและอย่าให้ร้อนเกินไปกระบวนการวิธีการต่อไปต้องทำยังไงนี่
เอาไปห้อยเลยครับผม
ไปตามไปกันเลยนะครับ
ห้อยกลางแจ้งเลย
<laughs> ไปกลางแจ้ง นี่นะครับ
อากาศก็จะร้อนหน่อยนะคะ
อากาศจะร้อนหน่อย <laughs> ประมาณนี้เลย
เนี่ย แค่นี้เอง
ทิ้งไว้
โอ
ทิ้งไว้อย่างนี้เลย
้
อ่า
เพียงแต่เวลาเราห้อย
กลางคืนเราต้องเก็บไหม
เก็บฮะเก็บหน่อยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าฝนมันจะตกเมื่อไหร่
อืม
แค่นี้ก็เอาไว้ในร่ม
ข้างในคืออะไรเอ่ย
อันนี้
คืออะไรคะ
คือรุ่นที่เขาเป็นเสื้อกั๊กแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือน้อยละ
รุ่นเสื้อกั๊ก
รุ่นที่กำลังจะติดปีกละ
อันนี้ อันนี้เนี่ยออกมาได้กี่วันนะคะประมาณ
ประมาณ
ประมาณกี่วันเอ่ย
พวกนี้เขาจะ ลอกคราบประมาณ5 ครั้ง
อ่
5 ครั้
5
า
ง
ครั้ง
ห้าครั้ง
รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ จะติดปีกละ น่าจะเป็นรุ่นที่4
อ่ารุ่นที่สี่
ลอกคราบรุ่นที่ 4แล้วก็อาจจะมาติดปีก
นะติดปีกอันนี้คือพร้อมขายเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ
พร้อม
พร้อมอาผสมพันธุ์
<laughs>
ขายเลยใช่ไหม
พร้อมผสมพันธุ์เพราะตอนนี้เขา
อ่
อ๋อ
กำลังจับคู่กันแล้วเนี่ย
า หญ้าหรืออาหารที่ให้เขากินเนี่ยคืออะไรคะ
ขยับไปอีก
อันนี้ที่ให้เขากิน
เป็น ใบตองครับผม
ใบตอง
แล้วก็หญ้าทั่วไปแต่ให้ดีที่สุดก็ต้องเป็นหญ้าหวาน
หญ้าหวาน
หญ้าหวานอิสราเอลจะดีเพราะโปรตีนเขาจะสูง
อ๋อ
อืม
หญ้าหวาน
มันน่าจะดีแต่ทั่วไปก็ใบตองเรานี่แหละ ง่าย
เขาสามารถกินได้ทุกอย่างบ่ครับ
ๆใช่ครับ
จะเป็นพืชเนาะถ้าเป็นพืชเนาะ
ได้หมดครับได้หมด
แล้ววิธีการที่จะให้อาหารหรืออิหยังเนี่ยคุณพี่มีวิธีการเฮ็ดแบบใดในลักษณะนี้
อ๋อไม่มีอะไรมากเลยครับก็ใส่ก็โยนเข้าไปเลยเดี๋ยวเขาจัดการของเขาเอง
ต้องทำยังไง อ๋อ
อย่างเช่น ใบตองเนี้ย
ใบตองก็กินครับต้องกำหนดไหมว่าต้องเป็นใบตองกล้วยพันธุ์นั้นพันธุ์นี้หรือยังไง
ใบตองเนี่ย ได้หมดครับได้หมดจะเป็นกล้วยตานีกล้วยไข่อะไรได้หมดเลย
ได้หมด
แม้แต
โอ้
่
โฮ
ใบไผ่ ใบไผ่ก็ทานเหมือนกัน
อา เปิดดู ประมาณนี้เขาไม่บินออกมาเหรอ
ไม่บินหรอกครับผม บินก็อยู่แถวนี้ครับ
อ๋อเยอะมาก
โอ้ยดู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 
นะครับ
ต้องขยายออกอีกแล้ว
อื้อฮือ
ตอนนี้ ยังเริ่มต้นอยู่ครับก็เลยยังไม่ขยายเท่าไหร่
อืม
เดี๋ยวเขาจัดการเขาเอง ง่ายเลย
อ่า
นี่ครับวิธีให้อาหารขออนุญาต
เอาเชิญเลยครับผมเชิญเลย
อ่า นี่นะครับให้นานาเกษตรกรดูนะครับ ประมาณนี้เลยอันเนี้ยอันที่ขึ้นขี่กันเนี่ยคือตัวผู้กับตัวเมียใช่ไหม
ใช่ครับ
เราสังเกตยังไงเอ่ยพอจะบอกได้ไหม
ตัวผู้นี่เขาจะตัวเล็กกว่าตัวเมีย
ตัวผู้จะตัวเล็ก
เขาจะขี่ <laughs> ขี่อยู่ข้างบน ขี่แล้วเขาก็พยายามนวดนวดนวด
อ๋อ ใช้เวลาเขาจะใช้เวลา
เพื่อกระตุ้น
หมูสามตัวเลยอ่ะ
กี่วัน ครับ ใช้เวลากี่วันครับกว่าเขาจะ
นั่งสามตัว
สำเร็จหรืออะไรประมาณนี้ <laughs> เราจะรู้ได้ยังไง ช่วยบอกหน่อย
ถ้าเขาจับคู่แล้วขึ้นขี่กันเนี่ยนะครับผม
ครับผม
ก็ประมาณ5 ถึง 7 วัน
5 ถึง 7 วัน
คราวนี้เขาก็จะเริ่มหาวางไข่ละเราก็ต้องเอา
อ๋ออันนั้นคือที่รองใช่ไหมที่รองไข่
ใช่ครับทราย
อืม
ทรายต้องเป็นทรายชุ่มๆนิดนึง
ได้ค่ะ ได้
ต้องเป็นทรายชุ่มๆต้องเป็นทรายชุ่มๆแล้วกี่วันกว่าเขาจะไข่เสร็จ
ชุ่มน้ำนิดนึง
พี่ให้นะปอย
ผมจะเก็บไข่ประมาณ3รุ่นนะครับปกติ4รุ่นก็ได้
สามรุ่นสี่รุ่น
อ่า ได้ได้
ขอทราบนิดนึงนะคะคือมีวิธีการป้องกันมดอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แบบยังไงคะอะไรแบบนี้
เรื่องมดเนี่ยผมจะซีเรียสซีเรียสตอนที่เขาเป็นไข่แค่นั้นเอง
วิธีการ อ๋อ
แต่ถ้าอย่างเมื่อตอนต้นที่ผมทำแบบนั้นไปแล้วผมก็จะตัดปัญหา
อ่า
เรื่อง ฟักไข่ไปเลย
อืม
พอเขาเป็นตัวปุ๊บแล้วไม่เท่าไหร่ละแล้วก็เข้ากรงอนุบาลตัวนี้ เพราะเราจะมีน้ำ
อ๋อ
อ๋อมีน้ำใส่
เราก็ตักตรงนั้นไปเลย
ประมาณนี้ <laughs> อ่ะ
ประมาณนี้ครับ
อ่าก็คือใส่ที่รองขาแล้วก็ใส่น้ำเนาะ
ใช่มันตู้กับข้าวอะแหละครับ
กันมด สำหรับตัวเล็กหรืออนุบาลใช่ไหมแต่ถ้าโตแล้วก็ไม่เท่าไหร่
ตัวเล็กใช่ครับใช่ เสร็จแล้วปุ๊บพอเขามีติดปีกอย่างนั้นแล้วเราก็ยักมากรงใหญ่
อยากทราบว่าในกรงเนี่ยมีประมาณกี่ตัว
น่าจะ
ประมาณประมาณ
ประมาณนะครับ
ครับ
4,000 ถึง 5,000 ตัวได้
4,000 ถึง 5,000ตัว
อันนี้คือว่ามีคนมาแบ่งไปแล้วนะครับ <laughs> เลยบางๆหน่อย
อ๋อ <laughs> อ๋อแสดงว่า
ตอนแรกมันมืดหมดเลย อ่า
สามารถสร้างรายได้ได้
โอ้แน่นอนครับแน่นอนก็
ปัจจุบันนี่ตั้งแต่เลี้ยงมานี่คือเฮามีรายได้จากตรงนี้ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเป็นจริงเป็นจังบ้างแล้ว
พอจะ กำเงินบ้างแล้วแหละแต่ถามว่ามากมากหรือน้อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
นี่แค่เริ่มนะ อ่า นี่แค่เริ่มนะครับ
นะแค่เริ่มครับ
สำหรับนานาเกษตรกรหลายๆท่านเนาะเพิ่นสงสัยว่า
<laughs>
เลี้ยงแล้วจะขายที่ไหนเลี้ยงแล้วจะขายยังไงเลี้ยงแล้วขายได้จริงไหมเพราะว่า ราคาช่วงนี้ค่อนข้าง จะแรงมาก
ต้องครับ ช่วงนี้แรง
อ่าขอแทรกแป๊บนึงนะคะคือ
<laughs>
อ่าดินที่เขาใช้ฟักไข่เนี่ยเป็นดินบ้านๆของเราเลยได้ไหมหรือว่าต้องเป็นดินทรายดินอะไร
อ่าถ้าให้ดีเป็นดินทรายก่อสร้าง
ดินทรายก่อสร้าง
แล้วก็เอามาร่อนสักนิดนึงเพื่อเอาหิน
เพราะอะไรเพราะอะไรครับ
เพราะว่าการแทงก้นของเขาลงไปเนี่ย มันก็จะสะดวก ถ้าเป็นดินนาดินทามอะไรมันก็จะเหนียวใช่ไหมฮะ
อ๋อ
มันก็จะลำบากเวลาที่เขาแทงก้นลงไป
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นดินทรายแล้วเราน้ำพรมชุ่มๆเนี่ยเขาก็จะสะดวก ก็จะง่าย
อืม
ง่าย
นี่น่าจะเป็นแหล่งที่สองเนาะของ
สระแก้ว
จังหวัดสระแก้ว
อ่า
อ่าจุดหนึ่งอาจจะอยู่แถวๆออกไปทั้งนู้นไปทั้งวังน้ำเย็น
ครับ
อันนี้คืออีกจุดหนึ่งแต่ว่า ต่อไปมันก็จะเป็นแหล่งเขาเรียกว่าแหล่งอาหารด้วยแหล่งการตลาดด้วยแหล่งสร้างอาชีพด้วย
ใช่ครับ ใช่
นานาทุกคนนี่สามารถเข้ามาศึกษาดูงานกับคุณพี่ได้บ่
ได้ครับได้เสมอครับผม <laughs> เพราะตอนนี้ผมก็พยายามส่งเสริมให้คนแถวนี้เขาเลี้ยงกันอยู่
อ๋อ
เพราะตอนนี้ทั้งครู แล้วก็คุณหมอที่เขาเป็นหมอหมูอะนะเขาก็เข้ามาเอาจากฟาร์มผมนี่แหละ
อ่าครับผม อ๋อปัจจุบันนี่ราคาตัวที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ไข่
เขาก็อยาก
กำหนดคือไข่หมดแล้วหรือว่า
อ๋อ
เขาว่าหมดรุ่นแล้วเนี่ย
ครับผม
ต่อกิโลเนี่ยปัจจุบันนี่คุณพี่ได้ส่งราคา ในกิโลเท่าไหร่ครับ
อ่าผมจะขายอยู่ที่450ถึง500บาทครับ
โอ้โหอันนี้ในกรณีที่ถึงทีหรือว่าเขาส่งออนไลน์
แล้วส่งออนไลน์ครับ
โอ้โห
แต่ถ้าเป็นเพื่อนเพื่อนบ้านมาซื้อเงี้ยผมก็400อะไรอย่างเงี้ยเพื่อกันกันเอง
อ่าแล้วราคาไข่ล่ะอ่ะปัจจุบันอ่ะ
ขีดละ1,000ครับ
โอ้
<laughs>
กิโลเป็นหมื่นเลยนะ
ใช่ครับ ขีดละ 1,000 บาท
เฮ้ย <laughs> กิโลเป็นหมื่น <laughs> กิโลเป็นหมื่นเหลือเชื่อนะครับอันนี้คือ สัตว์เขาเรียกว่าอะไรนะศัตรูพืชเนาะแต่ว่าเรานำมาสร้างเป็น
ใช่ครับ
สร้างรายได้ให้กับ
สัตว์เศรษฐกิจได้เนาะ
ใช่ครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
อ๋อ โอ้โห
ในสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะทำเงินได้เงี้ย
อืม
มันสามารถทำเงินให้เราได้
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยเนี่ยจะจับไข่หมดแล้วเนี่ย อยู่ข้างในนะครับ
<laughs> ครับ
โอ้โห เราพวกหญ้าพวกวัชพืชที่หามาได้เนี่ย คุณพี่ได้ไปเอามาจากไหนหรือเราต้องสำรอง
ครับ ผมก็จะมีปลูกไว้แปลงหนึ่งแปลงเล็กๆนะครับแล้วก็อาศัยของแม่ยายปลูกกล้วยอะไรอย่างเงี้ยจนตอนเนี้ย
อืม
<laughs> กล้วยเหลือต้นละใบสองใบละ
ช่วยบอกเกษตรกรเนี่ยช่วยบอกเกษตรกรหน่อยว่าวิธีการเลี้ยงเนี่ยก่อนที่เราคิดจะเลี้ยงตั๊กแตนเนี่ยปาตังก้าเนี่ยอะไรที่โมเหรอโมจีนเหรอ
<laughs> ครับผมโมจีนครับโมจีน
อ่า ขั้นตอนแรกเลยเรา
แล้วก็เข้าไปขาย
ที่เราจะเลี้ยงจริงๆเนี่ยเราจะต้องทำยังไงเราต้องเตรียมความพร้อมอย่างไร
ครับผม
กว่าจะ เลี้ยงได้
ครับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องมีหญ้าก่อน
มีหญ้าก่อน
มีแหล่งอาหารของเขานะครับ แล้วก็เตรียมโรงเรือนมุ้งสำเร็จรูปหรือถ้าเรามีความสามารถเย็บเองได้ แล้วก็เย็บ เพื่อลดต้นทุนนะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องโรงเรือนเนี่ยไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องไปใช้ดีๆหรูๆเราเอาอะไรที่ว่า
อืม
มันอยู่ใกล้ตัว ลดต้นทุน
อืม
เริ่มต้นจากน้อยๆก่อนนะครับแล้วค่อยๆไปเรื่อยๆครับอย่าไปลงทุนตุ้ม
ไปเรื่อยๆเนาะไม่ต้องรีบเนาะไม่ต้องรีบ
อย่างนั้นเดี๋ยวพอเวลามันไม่ได้อย่างที่เรานึกปุ๊บเรามันจะท้อ
ช่วยบอกแนวโน้มนะครับบอกแนวโน้มหน่อยว่าอนาคตและทิศทางเนี่ยในข้างหน้าต่อไปเนี่ยราคาหรือว่าเจ้าสัตว์เศรษฐกิจตัวเนี่ยมันจะยังไปต่อได้อีกนานบ่
ผมว่าน่าจะนานนะครับเพราะว่า
อืม
มันเป็นโปรตีนทางเลือก มันเป็นโปรตีนทางเลือกซึ่งการแปรรูปการอะไรหลายๆอย่างมันยังมีช่องทางอีกเยอะมาก
อืม
เยอะมากนะครับมันไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องขายเนื้อขายตัวแล้วจบขายไข่แล้วก็จบเขาไปทำบดผสมเป็นผงไปผสมอาหารสัตว์นู่นนี่นั่นได้ โอ้มีอีกเยอะครับหลายช่องทางเยอะมาก
<laughs>
<laughs> ไปอีกไกลครับ
เออเป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงตั๊กแตนจีโมโมจีนเนาะโอ้ยผมชอบพูดกับกันอยู่เรื่อย <laughs> ก็จะเป็นอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้เกษตรกรหลายๆท่านได้นะครับ
ไปอีกไกลเชื่อผม ใช่ครับ โมจีนครับ เหมือนกันเหมือนกัน <laughs> เหมือนกัน ครับ โอ้โรงเรียนร้อนหน่อย
โอ้โรงเรียนร้อนแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ
<laughs> ลง
สุดท้ายนะครับสุดท้ายผมอยากให้
ครับผม
พี่นะครับ
ครับ
ฝากหน่อยว่าที่เนี่ยอยู่ที่ไหนของจังหวัดสระแก้วติดต่อยังไงเบอร์โทรยังไง
ครับ
ช่วยบอกได้ไหมแล้วพี่ชื่ออะไรยังไงถ้ามีคนแบบว่าอยากจะศึกษาหรือจะสั่งใครสั่งอะไรเนี่ย
ได้ครับ
สามารถติดต่อได้เลยอะไรประมาณนี้
ได้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลโคกปีคองนะครับหมู่15บ้านซำบอนในนะฮะ ถ้ามาทางถนน
เป็นจังหวัดสระแก้วเนาะ
ใช่ครับจังหวัดสระแก้วถ้ามาทางสุวรรณสอนนะครับถนนสุวรรณสอนเข้าตรงศาลาลำดวน
สระแก้ว ศาลาลำดวน
วัดศาลาลำดวนเข้ามาเลย
อ๋อเบอร์โทรครับเบอร์โทรทิ้งไว้ให้หน่อย
เข้ามาเรื่อยๆเบอร์โทร093 737 7 7207
0937377207นะครับสำหรับนิชาฟาร์มเนาะโอ้ค่อนข้างจะหายากมากเลย
ครับผม นิชาฟาร์มครับ
<laughs> สิริพาหลง <laughs> โอ้
ก็ได้เขียนไป
สุดยอด
ไม่ได้เคียงครับเพิ่งจะเริ่มก็เลย
โอ้ สุดยอดมากสุดยอดมาก ในอนาคตนะครับอาจจะต้อง มาเยี่ยมเยียนอีก
ได้ครับได้ยินดีเสมอครับ
ต้องได้มาอีกแน่นอนเพราะว่า หลายๆท่านอยากมาดู
ครับ
แต่ ผมยังไม่เห็นไง <laughs> ก็เลยต้องมาก่อน
ครับยินดีครับยินดีเสมอ
ยังไงต้องมาก่อน
แล้วพายางกัน
เนี่ยเห็นไหมโรงเรือนเป็นไงน้องปอย เป็นไงน้องปอย
แล้วตรงนี้เย็บเองเหรอคะหรือว่าสั่งเขามา
อ๋อผมสั่งในกลุ่มครับผมกลุ่มที่เขาเย็บขาย
อ๋อค่ะค่ะ
ต้องเย็บขาย นี่แหละครับจะเป็นอาชีพในใหม่ในอนาคตก็ไม่ใหม่เนาะ
มันไม่ใหม่ครับ
ไม่ใหม่แต่ว่า
มันก็เริ่มมาเรื่อยๆใช่
เป็นทางเลือกไปเรื่อยๆเนาะ โอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องเกษตรพันธุ์ไทยหรือเพจเกษตรพันธุ์ไทยด้วยนะครับขอบคุณคุณพี่หลายครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับผมสวัสดีครับ